ความสนุกมันก็มันก็เริ่มมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเราอ๋อที่แท้มันก็มีรายละเอียดตรงนี้อยู่แต่เราอ่ะไม่เคยจำเลยไง
อะฮะ
อยากให้พี่ต่อ recap แบบเร็ว ๆ สาม ภาคให้หน่อย
ภาคหนึ่งก็คือเหมือนจอห์นวิกไปเที่ยวอ่ะเออคือ
อะฮะ
อืม
คือไม่ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรนอกจากว่าคือการกลับมาตามล่าคนของจอห์นวิกนะฮะ
อา
อ่าจอห์นวิกเมียตายอ่ารถโดนขโมยมันมีประโยคนึงที่เมียบอกว่าเอ่อมานี่มานี่มานี่คุณคนสำคัญที่สุดของฉันจอห์นวิกบอ
อืม
อะฮะ
กว่าคุณก็สำคัญวันนี้มานี่กอดกันคุณสำคัญที่สุดเหมือนกันเมียบอกว่าอย่าพูดเรื่องรถด้วยนะ
อืม
อา
เพราะว่าถ้าพูดเรื่องรถเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะตกเป็นคล้ายๆเป็นอันดับสองแต่จอห์นก็ตอนที่มันถ่ายวิดีโออ่ามัน
อ๋อไอ้จอห์นวิคมันห่วงรถมัน มันห่วงรถ
อืม
มันรักรถ
มันห่วงรถ ใช่ ๆอา
จริงๆอาจจะรักรถมากกว่ารักเมียด้วยซ้ำไป
เฮ้ย
เพราะ
แล้วก็รัก
โอ้โฮ
ฉะนั้นเนี่ย
รัก แล้วก็กว่ารักหมาด้วย
อาจจะเออมากกว่ารักหมาแต่รถเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหมันโคตรรักเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าพอถึงเวลาเนี่ยไอ้ไอ้การแบบว่าขโมยรถในบ้านจอห์นวิกกระทืบมันตีมันด้วยไม้เบสบอลเนี่ย
อะฮะ อา อา อะฮะ
นะฮะ
อืม
จนกระทั่งมันเดี้ยงไปตอนแรกสุดเลยผมว่าอันนั้นนะแล้วแล้วที่สำคัญคือไอ้เหี้ยพ่อมันดันโทรมาหาไอ้จอห์นวิก
อา
อืม อืม
โทรมาบอกว่าเฮ้ยมันก็แค่นั้นเองเหี้ยแค่แค่หมาแค่รถ
<laughs>
มึงอะไรนักหนานี่เราคุยกันด้วยเหตุผลเนี่ยเว้ยจอห์น
อะฮะ แสดงว่าพ่อมันไม่เคยดูทองพูนโคกโพธิ์นะครับ แค่แท็กซี่คันเดียวเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> หรือไม่ดูองค์บากก็ได้อะ
บู๊วิบูลย์ บู๊ วิบูลย์นันท์ก็บอกแล้วว่า มึงจะ มึงจะเอา หรือจะเอาคันไหนนี่ไปก็ได้ ผมไม่เอา ผมจะเอาแท็กซี่ของผม <laughs> เหมือนกันครับ
กูจะเอาคันเดิม
คนประเภทเดียวกัน คนประเภทนี้ไปต่อรองครับ ไม่ได้หรอก
ที่ทำแล้วเสร็จแล้วอ่ะคนก็จะลืมไปด้วยว่า
อะฮะ
หลังจากที่แบบจอห์นวิกมันฆ่านี่ล้างแค้นได้สำเร็จแล้วเนี่ย
อา
ใช่ไหมฮะตอนนั้นรถยังไม่ได้คืน
ใช่
อา
แต่ว่าที่มันต้องกลับไปเนี่ย
เออ เนี่ย เออ ผมจำ detail ไม่ได้มันฆ่าไอ้
ที่ที่มันต้องกลับอืม
Greyjoy เนี่ยตั้งแต่ครึ่งเรื่องแล้วมั้งครับ แล้วมัน มันไม่จบครับ
ไม่ฮะมันมันมันฆ่า
มันมันไม่หยุด
รถมันอยู่กับไอ้ John
ตอนท้ายๆเรื่อง
อะฮะ
Lacrimo ไม่ใช่เหรอ?
ไม่ใช่ฮะรถรถไปอยู่อีกที่หนึ่งอีกอู่หนึ่ง
อืม
อา
นะฮะอ่าอยู่อีกอู่หนึ่งเพราะไอ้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 ฮอเรชิโอมันไม่ยอมทำที่ไอ้ฮอเรชิโอนะฮะส่วนที่มันต้องกลับมาฆ่าไอ้วิกเตอร์เนี่ยเพราะว่าไอ้วิกเตอร์ไปฆ่าไปฆ่าไอ้นี่ไงไปฆ่าไอ้ไอ้วิลเลียมเดโฟไง
อา อะฮะ เออเนี่ย
ไอ้เพื่อนมันไอ้มาคัสไอ้มา
ๆ
อืม
คัสอันเนี้ย
เออเนี่ย
อือๆ ๆ
อันนี้คนจะมักจะลืม
คนลืม Willem Dafoe ด้วยซ้ำไปครับ
คนเนี่ย ลืม
ว่ามันมี
ใช่คนลืมคนลืมมาคัส
Willem Dafoe อยู่
Dafoe เป็นอย่างงี้นะครับ
อะฮะ
อ่า
William Marcus อา
นะฮะ ซึ่งเป็นเพื่อนมันเนี่ยคนไปจำหมามากกว่าไอ้มาคัส
<chuckles>
<laughs> ซึ่งแย่มากเลยคนคือคือจอห์นวิกแม่งล้างแค้นเนี่ยเรื่องหมายังพอทนไง
อ่าฮะ
ฆ่าเรียบร้อยจบไอ้พอมาเพื่อโดนโดนไอ้วิกเตอร์ฆ่าเนี่ย
อ่า
มันเลยต้องต้องกลับมาล่อกันตรงไอ้แถวแถวไอ้ไอ้ไอ้
อา
ไอ้ที่เป็นท่าเรือนั่นใช่ไหมฮะ
ท่าเรืออ่าที่ท่าเรืออืม
อ่า แล้วก็แล้วก็ฆ่ากันไป
นั้น อ่าแล้วถึงจะได้หมามานะได้หมามา
แล้วมันหมาใหม่
หมาใหม่จากสถานเลี้ยงหมากำพร้าอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าซึ่งซึ่งกรณีกับไอ้วิกเตอร์เนี่ยมันก็เคลียร์จบหมดแล้วในภาคหนึ่ง
ครับ
อืม
ภาคสองมันไอ้ซานติโน่มันทำไมนะฮะ
แต่ภาคสองเนี่ย ภาคสองเนี่ย เอ่อสิบห้านาทีแรกคือมาตามเอารถ ที่ไปอยู่ใน shop
อ่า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 
อ่าใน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 ร้านแยกสูตรอะแท็กซี่อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่อ่าที่ที่เป็น เป็นเอ่อน้องชายของไอ้วิกเตอร์หรือพี่ชายวิกเตอร์ก็ไม่รู้นะฮะที่เอามา
อ่า อ่าไม่รู้จะมาแต่แต่คือไอ้ภาคแรกที่ฆ่าน่ะไม่จบกูจะมาเอารถคืนอยู่
อืม ไม่ ใช่ยังเอารถคืนอยู่ก็คือกระเสือกกระสน <laughs> แล้วก็ฆ่าไอ้นี่ทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายอ่ะ
โหแม่งทองพูนทองพูนมากไอ้เหี้ยนี่ทองพูนมาก
มันก็บอกสงบศึกนะ
ๆอ่า
มันไม่ได้ฆ่าไอ้คนไอ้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 ตระกูลนี้ไอ้ตระกูลอ่า
ไอ้ไอ้ไอ้เจ้า ไอ้ตระกูลไอ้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 ตระกูลของไอ้วิกเตอร์
ไอ้รัสเซียเนี่ยอ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าอ่า
อ่า เออแล้วไอ้ซานติโน่ไประเบิดบ้านมันทำไมฮะ
แต่นี่ไอ้ซานติโน่อ่ะ คือหลังจากคืนนั้นมากลับมานอนแล้วใช่ป่ะ
อ่า
กลับมานอนบ้านไอ้ไอ้มันก็โทรเรียกไอ้ไอ้ฮอเรโชอะฮะ อ่า
อ่าฮะ
ให้มาเอารถไปซ่อมหน่อยเพราะว่ารถมันเนี่ยเยินมากเลยจากการไปทวงคืนแม่งยับเลยทั้งคัสซีทั้งอะไรเงี้ยก็ว่าไป
อ่า อ่า
นะฮะ ก็ก็กำลังนอนกำลังอะไรก็ว่าไปไอ้ซานติโนมามึงต้องรับงาน เพราะว่ามึงมี marking ของกูอยู่
ไอ้จอห์นวิกมันไปจิ้มไอ้ Blood Oath นี่กับไอ้ซานติโน่ไว้ทำไมนะฮะ
คือไอ้ซานติโนเนี่ยมันถ้าตามเรื่องในบทบทสนทนาของมันคือไอ้ซานติโนไอ้จอห์นวิกเนี่ยไอ้จอห์นวิกได้รับการช่วยเหลือจากไอ้ซานติโน
อ่าฮะ อ่า
เลยทำให้ปฏิบัติการที่ไอ้นั่นบอกว่าสุดท้ายเนี่ยทำไม่สำเร็จเนี่ย สำเร็จขึ้นมา
อ่าฮะ อ่า
จนทำให้มันได้ออกจากวงการ อ่า
คือเนี่ยผมงงๆไอ้จอห์นวิกเนี่ยทำ
อืม
ไอ้ Blood Oath กับซานติโน่เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ออกจากวงการ
อืมก็คือช่วยช่วยมันช่วยแล้วที่สำคัญคือ
แต่สุดท้ายไอ้ที่ มึงก็ มึงก็มาตามกลับอยู่ดี
ไอ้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 ซานติโนบอกว่า มึงไม่รู้อะไร
<laughs> อ่าฮะ
แล้วมันเป็นแบบสคริปต์ที่มันเขียนไว้ก็คือว่าบ้านมึงเนี่ย
อ่า
ที่มีอยู่ตรงเนี้ยกูให้มึงนะ
กู อ่า ที่มันระเบิดข้างหลังแล้วใช่ไหม
และ เออแล้วไอ้จอนก็บอกว่าเอองั้นมึงก็ take back ไป
อ่า
มึงมึงเอาไปเลย
อ่าอ่าคืนไปสิ
แต่แต่กูไม่อยากกูไม่อยากนั่นแม่งถึงบอกเออเออเออเอาคืนใช่ไหมอ่าอ่ามันก็เดินไปแล้วมันหยิบบาซูก้ายิงแม่งเลย
อ่าฮะ แล้วระเบิดทั้งหลังนั่นไอ้จอห์นพี่จอห์นวิกเดินแม่เดินข้ามนิวยอร์กไปแล้วใช่ไหม
ระเบิด <laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เดินไปกับหมาหมาไม่ตายอะไรก็เดินข้ามไปกับหมานั่นแหละ
จริงสุดท้ายที่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วมาต่อ สามสี่ เนี่ย เป็นเรื่องแบบวุ่นวายขนาดนี้ถึงไปถึงทะเลทรายกันเนี่ย
อืม
เพราะตอนจบมันไปยิงไอ้ซานติโนในคอนติเนนทัลใช่ไหมฮะ
อา ไปแหกกฎ
ไม่ฮะไม่ฮะคืออย่างเงี้ยคือคือพี่สาวไอ้ซานติโนเป็น High Table
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไอ้ซานติโนต้องการอ่าอ่าไม่ใช่ตุลาการเป็น
ไปตุลาการ อา
High Table เลย
เออ
อา
นะหนึ่งใน High Table เป็นตัวแทนของแก๊งอิตาลี
คือพี่สาว พี่สาวคือ
ไอ้ซานติโน
คนที่ไอ้ซานติโนให้ฆ่า ให้ ให้จอห์นวิกไปฆ่า
ที่กรุงโรมอ่ะอ่าที่กรุงโรม
อ่าที่กรุงโรมใช่
อ่าอันนั้นเป็นหนึ่งใน High Table ซึ่ง ตามกฎเนี่ยถ้าใครฆ่า High Table เนี่ยมึงต้องตายตอนที่ไอ้วินสตันมันอธิบายนะฮะ ไม่ทำตาม
อ่าฮะ
mark มึงต้องตาย
อ้าว แล้วจอห์นวิกมีทาง
อ่า
ทางเลือกอะไรล่ะครับ
ก็ไม่มีทางเลือกไงเพราะว่าทันทีที่มันฆ่านี่สำเร็จนะมันมันมันมาอยู่ที่อินเตอร์คอนติเนนตัลที่โรมใช่ไหมฮะ
อ่า
และนั่นก็โทรมาทันทีเฮ้ยจอห์น ซึ่งคนจะลืมบอกจอห์น thank you เว้ยนี่ไม่ใช่เรื่องส่วนส่วนตัวนะเว้ยคือมึงทำสำเร็จแล้วเออมึงช่วยให้กูเป็น
อ่า
High Table กูขอบคุณมากแต่กูต้องฆ่ามึงเพราะในฐานะที่มึงฆ่า High Table แล้วกูต้องล้างแค้นให้พี่สาวกูด้วยเพราะนั้นมึงต้องตาย
อ๋ออ้อๆ ๆ เออ ๆ ๆ
อ่า
มัน
คนนั้น
ไอ้เหี้ยก็มึงให้
ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นมึงต้องตาย
มึงให้กูทำอ่ะ
ก็ใช่ไง
อา อา โอเค
อ่า
แล้วไอ้จอห์นวิกมีทางออกอะไร
ไอ้จอห์นวิกถึงโทรไปอีกทีหนึ่งแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้กู check out
<laughs>
คือมันเนี่ยบทสนทนาพวกนี้คนจะมักจะลืม
อ่าฮะ
อาใช่
เพราะว่า
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ลืมครับ
มันถึงบอกว่า
ไม่ ไม่ได้ฟังเลยครับ
ไม่ฟัง
ฟังมัน เออ มันขั้นตอน
ไม่ได้ฟังเลยฮะ
และไอ้ซานติโน่เนี่ยมันยังคุยไม่เสร็จไอ้จอห์นวิกวางไปก่อนมันวางเลยนะตึ๊ก
อ่า
ไอ้เฮียนี่ก็เลยแบบว่าอ่ะโทรไปเลยจอห์นวิกเจ็ดเท่าไหร่วะสองไม่ใช่เดี๋ยวสี่ล้านมั้งเออสี่ล้านดอลลาร์
อ่าฮะ หมื่น สี่
open contract เออ
เออ อ่า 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 สิบสี่ล้านสิบสี่ล้าน
อ่าค่าหัว
สิบสี่ล้าน
อ่าสิบสี่ล้าน
สิบสี่สิบสี่ล้าน
ค่าหัวปุ๊บเลย
Excommunicator นี่ใช่ไหมฮะ ที่เป็น ที่มันเป็นคำสั่ง
อ่ะโนไม่ฮะอันนี้อันนี้ตอนแรกคือเจ็ดล้านโทษโทษที
อ๋อเจ็ดล้านก่อน
เจ็ดล้านอืมเจ็ดล้านก่อน
อืม
อ๋อมันยิงซานติโน
อืม
แล้วมันถึงโดน Excommunicator เป็นสิบสี่ล้าน
เออเป็นสิบสี่ล้านอ่า
อ่า
อ๋อ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละนะฮะ
แล้วภาคสามก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คือก็หนีกันที่ผาย
ทีนี้ทีนี้ ตอนภาคสองเนี่ยมันก็จบตรงมันไม่ใช่จบตรงไอ้จอห์นวิกเนี่ย ใครว่าจอห์นวิกไม่เคยเสียท่า
อ่าฮะ
เราเนี่ยไปเสือกไปจำไอ้นี่อีอีใบ เออใช่ป่ะเราไปจะจะเราไปจำอีใบซะมากกว่าแต่แม่งมีไมเคิลใจวายมันชื่อใจวายปะวะมันชื่ออะไรวะ
อ่าอ่า ไอ้ดำใช่ไหมฮะ
ไอ้ดำอะเออ
อ่า
ที่มันชอบเล่นไอ้เรื่องไอ้ไอ้คิกบ็อกเซอร์
ที่มันชอบเล่นกับ ชอบเล่น ชอบเล่นกับสกอตแอตกิน
นี่ ๆ ๆๆ
เออแน่แน่แน่ไอ้เนี่ย
ๆ ๆนี่ ๆ ๆอา
ไอ้เนี่ยล่อจอห์นวิกแม่งเกือบตายเลยนะ
เออ จริง ๆ ๆ ใช่ ๆ พี่
เพราะว่ามันแทงไอ้จอห์นวิกเข้าไปที่ที่ท้องอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าจนกระทั่งไอ้จอห์นวิกเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือ จากไอ้ไอ้ไอ้โบวารี่
อา ๆ ไอ้ Common Common ไอ้นี่ Common ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าไอ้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 โบวารี่มันชื่อจริงชื่อบิ๊กโบวารี่อ่าบิ๊กโบวารี่ก็คือไอ้ไอ้ลอเรนฟิชเบิร์น
อา Common อา อะฮะ ไอ้ Bowery King Laurence Fishburne อา
อ่า อ่าต้องไปขอความช่วยเหลือจากไอ้นี่ไอ้นี่ก็บอกเออมึงช่วยกูไว้นะเว้ยจอนมึงให้โอกาสกูมีชีวิตใหม่
อะฮะ
เพราะฉะนั้นกูก็จะช่วยมึงเหมือนกันมันบอกว่าแต่ว่าช่วยเนี่ยก็คือให้ไปเจ็ดนัดพอนะ
อืม
ปืนเนี่ยแล้วก็กระสุนเจ็ดนัดเพราะว่าค่าหัวมึงเจ็ดล้านอืม
อะฮะ ๆ
นัดละล้านอ่าตึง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 นัดละล้านแล้วก็ที่สำคัญมันบอกว่าจอนบอกเฮ้ยมึงก็ไม่น่าหรอกที่สำคัญคือมึงก็อยากให้กูทำงานนี้
อา
มันบอกโอ้ยจะต้องทำงานนี้อย่างมากก็เกิดสงครามจอนมันบอกว่าถ้ามึงก่อสงครามกับไอ้ซานติโนเพราะมันมันแย่งพื้นที่กันใช่ไหมถ้ามึงทำสงครามกับมันนอกจากนองเลือดแล้วคนก็จะมาตามล่ามันเหมือนกัน
อะฮะ อืม
แต่ถ้ามึงส่งปืนให้กูกูไปฆ่าซานติโน
จบ
ทุกคนมาตามล่ากู
ขู่แทน
มึง
อา
อืม
เออมึงไม่เดือดร้อน
ไม่เกิด ไม่เกิดสงคราม
อ่ามันถึงบอกว่างั้นมึงก็ enjoy your hunt แล้วกันทำให้มันสำเร็จแล้วกันนะอ่ามันถึงให้ปืนมาเพราะจริงๆมันก็จะกะจะเก็บอยู่แล้วไงอืมนะฮะนั่นนั่นก็เป็นแบบว่า story ที่แบบคนก็คงลืมอีกคนลืมไอ้ดำนี่ด้วย
คอ อ๋อ มันคือไอ้ Common นะครับไอ้
ซึ่งมันเก่งมากนะเออมันเก่ง
Common จำได้มันมันแบบสู้กันแล้วอยู่ ๆ มันก็แพ้เสียอย่างงั้นน่ะครับ ใช่ไหมครับ
มันโดนไม่มันโดนทิ่มเข้าไปที่หัวใจไงเออคือจอห์นวิกแม่งเก่งมากอ่ะอ่า
อา
อืม
ประมาณนี้ก็โดนทิ่มเข้าไปในรถไฟใต้ดินแต่คนจะไปจำไอ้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 ใบจริงๆเพราะไอ้ใบมันท่าเยอะไง
อืม
เปรี้ยวตีนท่าแบบ <laughs> อย่างงี้ แล้วก็ทำหน้าใช่ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหมครับ? ผู้หญิง
ไอ้นี่ก็โดนเหมือนกันมีดตัวเองทิ่มหน้าอกตายเหมือนกัน
นี่ๆ
อืม
ๆ ๆ แอ นี่ฉากนี้
อืมอืมอืมอ่ามันไปสู้
ๆ
รถไฟ
ในฉากนี้ในรถไฟรถไฟใต้ดินนะส่วนไอ้ผู้หญิงก็โดนปักเข้าไปโดนจอห์นวิกทิ่มทะลุมือแล้วก็ต่อยต่อยต่อยจอห์นวิกไม่ชอบต่อยต่อยต่อยจนกระทั่งเสียบเข้าไปที่หน้าอก
อืม
อืม
นั่นคือภาค
แล้วสุดท้ายก็คืออืม
ภาคสอง
ภาคส
ใช่ไหมครับ ภาคสอง
ใช่ใช่ใช่
ภาค
อา
ภาคสองภาคสอง
สอง
ต่อมาภาคสาม
ภาคสอง
ครับ
ภาคสองก็แล้วเสร็จแล้วก็ไปยิงตูมก็ให้ที่ไอ้นี่ภาคสามก็คือ
อา
งานนี้ก็คือเป็นการแบบว่าขยายประเด็นขัดแย้งนะฮะ
อา
อีนางผู้พิพากษาก็มานะตัดสินโทษแต่ละคนแต่ละคน
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ผู้หญิงผมสั้นนั่น
อ่า
อืม
เรียกว่าอะไรนะครับ
ซึ่ง
มันเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ Judicator อะไรสักอย่าง
อืม
Adjudicator เป็นเป็นเป็นหน่วยพิพากษา
ตุลาการ
ภาษาไทยเขาเรียก
แล้วกันอ่าตัวแทน
ภาษาไทยเขาแปลว่าตุลาการ
อ่านะฮะ
The Judicator
คือคือมันก็เผยอีกว่าจริงแล้วจอห์นวิกอะมันเป็นชาวเบลารุส
มัน เอออันเนี้ยมันมันมันก็หนีถูกไหมฮะมันก็จะโดนตามมันไม่ไปไปหาแองเจลแองเจลิก้าฮิวสตันทำไมฮะ
อ่ามันก็ ก็มันไปบอกว่าเฮ้ยคือกูทำงานให้ตระกูลมึงนะกูเป็นครอบครัวเดียวกับมึง
อ่าฮะอ่าฮะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสายเลือดเดียวกันเนี่ยกูมีตั๋วทองอยู่ตั๋วทอง
อืม
อ่า
ซึ่งตั๋วทองเนี่ยยังไงมึงก็ต้องดูแลกู
นี่ช่วยอะไรนะครับผมจำไม่ได้แองเจลิก้าฮิวสตันช่วยอะไรจอห์นวิก
ช่วยช่วยให้ไปคาสบังก้าไง
ช่วยไปไอไปหาไอโซเฟียใช่ไหมฮะ
ใช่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 นะฮะ
ซึ่งไอโซเฟียตอนแรกก็จะไม่ช่วย
จอห์นวิกตอนนั้น อืมอืมก็ไม่ช่วยแต่ว่า
มันมีมันมีสัญญากับโซเฟียป่ะฮะใช่ไหมฮะไอ
มี marking มันมี marking
ไอจอห์นวิกนี่มันมีมากกันกี่คนนะมันทำไมมัน
ก็คือมันไปเอา marking ของไอโซเฟียเนี่ยที่มันทำสัญญากับไอโซเฟีย
อ่าฮะ
อยู่ไปที่ห้องสมุดไปเอาไง
ที่มันไปเจอไอไอนักบาสตัวใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่มันก็ไปเอาเนี่ยของมาคือไอ้ marking นี้แล้วก็ไอ้สร้อยที่แบบว่าเป็นชาวเบลารุสครอบครัวตระกูลชื่ออะไรอ่ะจาดาชีนจาดีนจา
อืม
จอห์น
ชาดายีน
เอาเอา
ชื่ออะไรอย่างอ่ะ
จอห์นจอห์นวิกมันเป็นอะไรทำไมมันชอบมีเพื่อนเป็นเป็นเป็นผู้จัดการโรงแรม <laughs> สามสี่คนผู้จัดการโรงแรมหมดเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไอ้วินสตันก็ใช่โซเฟียก็ใช่ไอ้ฮิโรยูกิซานาดะภาคใหม่นี่ก็เป็นผู้จัดการโรงแรมสาขาโอซาก้าฮะก็เป็นผู้จัดการคอนติเนนทัลเหมือนกันก็ใจผูกมิตร
อืม ก็ใช่ อืม อืม นั่นนะฮะก็ก็ถึงมา
แล้วก็ โซเฟียก็เป็นคนพาไปหา The Elder
ตอนแรกหาไอ้นี่ก่อนไอ้ไอ้ไอ้
หาไอ้คนทำเหรียญ
ไอ้คนทำเหรียญ
อ่า
ไอ้คนทำเหรียญเนี่ยก็
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
<laughs> คือต้องการหมา
อ่า
ต้องการหมาไอ้น้องโซเฟียอ่า
อ่าฮะ
บอกว่าถ้าไม่ได้ก็งั้นกูฆ่ามึงแล้วกันคือ
อ่า
คือให้มันรู้ว่านี่คือความเคารพต่อ high table ต่อต่อแบบว่าคนแบบพวก
อ่าฮะ
high table นะมันยิงหมาหมาแม่งใส่เกราะไม่ตายนี่ก็เลยกลายเป็นยิงกันใหญ่เลยไอ้นี่สุดท้าย
อ่า ยิงกันเป็นเป็นเป็นเทศกาลเลยใช่ไหม
<laughs> สุดท้ายหมาโดนหมากัดหำอ่ะ
อ่า
พูดพูดง่ายๆอ้าแต่ไม่ได้ฆ่า
อ่าฮะ
อืม แล้วก็แล้วก็ถึงจะไปเจอท่านประธานสมาคม
Elder
เออท่านประธานสมาคมนะฮะท่านผู้อาวุโส
ที่มันตัดนิ้วกันถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ที่ตัดนิ้ว
แต่มันตัดนิ้วแล้วก็บอกให้จอห์นวิกว่าไอ้ที่ <coughs> มีแต่ละข้อเสนอที่จอห์นวิกได้เนี่ยอะไรให้ไปฆ่าไอ้วินสตัน
คือคือมันบอกว่ายูเนี่ยนะหนึ่งตัดนิ้ว
อ่า
เพื่อจะได้ตัดขาดจากความรัก
อืม
อ่าฮะอ๋อนิ้วนิ้วนิ้วนางอ่าอ่า
หัวใจมึงจะไม่เหลืออีกแล้วความรักเนี่ย
อ่า
มึงจะต้องเป็นทาสและทำงานให้จนกระทั่งตาย
อ่าฮะ อ่า
แล้วเอาแหวนไปด้วย
แล้วเอาแหวนไปด้วยเอาแหวนใส่กระเป๋าไปอืมไอ้นี่ก็
อืม อืม
อ่าฮะ
โดนตัดนะฮะแล้วโดนตัดนิ้วทั่วเขาให้ อืมจอห์นวิกทำเองเลย
คนนี้อีกคนพี่คนนี้อีกคน คนนี้อีกคน นี่
อืมไอ้นี่คือมือสังหาร
Mark Dacascos ไอ้ Zero อืม
เป็นลูกน้องยายนี่แหละ
มัน เป็นลูกน้องไอ้นี่อ่าก็คือทำงานให้ไอ้ไอ้ไฮเทเบิลเป็นมือสังหาร
ถูกตุลาการ อืม
ฮะ
ก็ไปไล่ฟันทุกคนน่ะแอนเจลิน่าฮูสตันก็โดนจ้า
คือมันเปิดซูชิกันนะครับ แต่ไอ้เจ้าของเชฟเป็นฝรั่ง
อืม อืม
ไอ้ลูกน้องข้างหลังเป็นมาเลเซียอีกสองคน
<chuckles>
เป็นอินโดด้วยอินโดหรือมาเลเซีย
อินโดอินโดอินโด
อินโดอินโด
อินโด
เป็นอินโด
ไอ้ยายันลูเฮียนไงอืม
อีกสองคน เออเออเออ
เออ
อืม
เปิดร้านซูชิกัน มาดากาคอส
อืมและไอ้นี้ก็โดดเป็นนินจาเลยนะแม่งบุกเข้าไปใครเฮียฆ่ากันทั่วเลยนะฮะก็ประมาณนี้
เก่งชิ ผมว่าวัดดูไอซีโร่อาจจะเก่งที่สุดนะครับแม่งดูเก่งแปลกๆมันดูแปลกๆไอ้จอห์นวิกก็กลับมานิวยอร์ก
โน ก็กลับมานิวยอร์กอ่า
แต่ไม่ยอมฆ่าวินสตัน
คือก็จะมาฆ่าวินสตันไอ้วินสตันแบบมันก็พูดว่าเอ็งเลือกที่จะอยู่แบบไหน
อ่า อ่าฮะ
ถ้าเลือกที่จะเป็นทาสเนี่ยของไอ้ไฮเทเบิลเนี่ยนะขององค์กรเนี่ยมันก็ส่งปืนให้เลยบอกยิงไว้มึงเพื่อนกู
อืม อ่า
กูยอมตายมึง make quick เลยยิงยิงเลยเอาปืนเลยให้ปืนเลย
อ่าฮะ
เบอร์อีนี่สะบัดตูดเดินมาเอายังไงคุณจะลงจากจะลงจากตำแหน่งไหม
อ่า
ไอ้นี่ก็บอกไม่ลงมันลงทำไมอ่ะมันสร้างมาใช่ไหมแล้วคุณวิกคุณจะยิงไหมไอ้วิกก็
อ่าฮะ
เออว่ะอยู่แบบทาสเนี่ยมันไม่ดีเท่าอยู่แบบมีความรักเว้ยก็เลยบอกโอเคถ้างั้น
เนี่ย มีรูให้ออกมึงไม่ออกเองเป็นอย่างเงี้ย
<chuckles>
แล้วก็กลายเป็นฉากสงครามในคอนติเนนทัลสาขานิวยอร์ก
เออซึ่งมันมากใช่ใช่ใช่
ซึ่งโอ้โหหาอะไรก็ไม่รู้ยิงกันโอ้โหไอ้จอห์นวิกก็เข้าเข้าไปในโกดังไปเอาปืนเรื่อยๆโคตรตลกไปแบบน้าไอ้น้าดำที่เป็นคอนซีเอแล้วก็เตรียมปืนให้เอาปืนไปเต็มเต็มตัวหมด
ครับ มันก็ยิงไปด้วยกันอ่ะ
แล้วไอ้ข้างนอกมาไม่รู้จะใส่เกราะใส่อะไรสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เลยทหารน่ะสู้ไม่ได้เลยแล้วก็บูกันจบที่จอห์นวิก
อืม เออ อืม ก็จบที่จอห์นวิกตกตึก
โดน
โดนหักหลัง
วินสตันยิงนะตกตึก
อืม ก็ยังเถียงกับลูกอยู่อ่ะลูกก็บอกว่าไอ้วินสตันมันรู้
ว่า อ่าฮะ
ลูกผมอ่ะมันบอกไอ้วินสตันมันรู้ว่าจอห์นวิกใส่เกราะตกไปก็ไม่ตายหรอก
ภาค สี่ มันเฉลยพี่ ช ภาค สี่มันเฉลยว่า
อ่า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 
มาว่า ว่าทำไปเพราะอะไร
แต่เอา
ภาค สี่
อ่า
จริงๆ
มันบอก
ที่ตกก็ก็น่าตายอยู่นะฮะแต่ผมว่าจอห์น
แต่หน้าตายเนี่ยมันสูงในชั้นสี่นะฮะ
แต่ผมว่าจอห์นวิกรู้เรื่องนี้
อืม
ว่าไอ้จอห์นวิกเป็นประเภทตกอยู่ที่สูงไม่ตายเพราะภาคใหม่ก็ตกสูงกว่านั้นอีกฮะไม่เป็นไรเลย
โอ้ตกเหี้ยกว่านี้อีก <laughs>
ตกลงบนรถโคตรแรงเลยฮะแล้วเหมือนตัวตัวพับด้วยไม่เป็นไรแล้วมันก็
เออ
ไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บนิดหน่อยแล้วมันก็ลุกขึ้นเดินต่อ
ไอ้ไอ้หงจินเป่าตกมาแค่ชั้นสองเองนะไอ้เรื่องอะไรวะ
อันนั้น อันนั้นมันแก่แล้วพี่มันเป็นปู่ติ่งแก่แล้วฮะ แค่
จำได้เรื่องอะไรนะไอไอไอที่ดอนนี่เยินอะเออไม่ไอดอนนี่เยินที่มัน
บอดี้การ์ดวะ อ๋อ
ที่ตอนที่มันสู้กับไออูจริงอะ
ยิป
ไอ
ไอดอน
มัน
ไอเอส
นี่เยิน
พี แอล เอส พี แอล
เอส พี แอล เออ
เอส พี แอล โอ้คิดว่าอันนั้นโดนถีบอันนั้นโดนถีบพี่มันมีแรงส่งโดนเย็นถีบลงมาแรง
ใช่ป่ะ
ตายตายนี่ ที่ใส่ที่ใส่สูทใส่เอี้ยมถูกไหม
ใช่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 
อ่า ตายตกบนถนนเจ็บจอห์นวิกมันตกมันมีคานมีอะไรรับนิดหน่อย แต่มีคนเขามีคนเขาเอาไปวิเคราะห์นะฮะว่าจอห์นวิกเนี่ยจากความสามารถทั้งหมดที่เราดูมาสามภาคเนี่ย
โอ้ ย อืม
เขาบอกว่ามันเป็นแบบแบบ
อืม
superhuman นะมันไม่มัน
ไม่แต่ว่าอย่าลืมว่าจอห์นวิกอ่ะเคยเรียนบัลเล่ด้วยนะ มันฝึกมาเนี่ยมวยปล้ำเนี่ยเราเห็นแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ไอไอไอเจนนาฮูสตันเนี่ยนะ
อ่า
มันฝึกทั้งมวยปล้ำแล้วฝึกบัลเล่ผมว่าจอห์นวิกเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะฝึกบัลเล่บ้าง
มามามาที่เขาประเมินว่ามันเป็น superhuman เนี่ยไม่ได้เรื่องลีลาความสามารถครับเรื่อง stamina เรื่องความแข็งแกร่งฮะมันแกร่งมากเลยมันไม่ไม่เป็นไรสักที
อืม โหย
<chuckles> โดนทุบทุบแล้วทุบอีก
มีข้อสังเกตนิดนึงจอห์นวิกเนี่ยแม่งตัวใหญ่มากนะคีนูรีฟเออเพิ่งเห็นว่าคีนูรีฟตัวโคตรใหญ่เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ เอ่อ ภาคใหม่ลูกน้องไอ้ไอ้ เดอะกระมองเนี่ยมันชื่ออะไรนะมาคีเดอะกระมองหรือผู้ร้ายตัวใหม่ลูกน้องมันใหญ่เป็นประธานโจรทั้งทีมเลยครับแล้วก็ทุบจอห์นวิกอักอักอักซึ่งจอห์นวิกไม่เป็นไรเลย
อืม อืม
เป็นไม่เป็นแต่ก็ลุกขึ้นมาซึ่งอันภาคใหม่จะมีอีกอันหนึ่งที่ยืนยันว่าจอห์นวิกอึดมากคือมันมีฉากที่
อืม
มึงตกขนาดนี้มึงควรจะนะมึงกลิ้งขนาดนี้เนี่ยเป็นกูไม่รู้กันนะมึงยังรู้ง่ายๆกันเนี่ย
อืม ลุกมาเดินเหินเฉยเลยอะ
โอ้รู้รู้สบาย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 นะฮะ
แต่เรา สิ่งที่เราอยากรู้ต่อจากนั้นคือ วิชาแยกร่างอะไรพวกนี้นะที่วิชานินจาเนี่ย
อ่าฮะ
จอห์นวิกแม่งมายังไงวะ เพราะมันมี
วิชาอ๋อมันเหมือนมี stealth stealth ใช่ไหมแบบแบบแบบไปแวบมา
ไอ้แบบ เออแต่มันหายตัวได้อ่าหายตัวได้อะไรอย่างเงี้ยคือขนาดแบบไอ้มาร์คดาดาคอสยังงงอ่ะแม่ง นึกออกไหม
มันก็มันก็ไม่ค่อยทำนะหลังๆมันมันเหมือนมันคล้ายๆนักเรียนนายร้อยอยู่ทันทีนะมันทำอยู่ทีเดียวแล้วมันก็ไม่ทำนะ
<chuckles> ไม่แคร์กฎเกณฑ์แล้วอะ
เออมันก็เหมือนกับจำไม่ได้ว่าตัวเองทำอันนี้ได้นะฮะแล้วมันก็ไม่ค่อยทำ <chuckles> มันก็ไปทำอย่างอื่นแทนนะ แต่อย่างไรสี่สนุกมากฮะ
<chuckles> สี่สนุกมากเลย
จากสามสี่สนุกมากฮะ
ผมเนี่ยยังไงผมว่าผมจะไปดูในโรงเลยไม่วัน
จริงพี่
อ่า
จริง ๆ เลยอะ
อาจารย์เหลืองคาเดี๋ยวหาเวลาหนี
อืม
เหมือนหนังแอคชั่นสัก สามสี่ เรื่องนะครับมันเยอะมากเลยมันมีฉากแอคชั่นให้ดู
เออ
อ้าวแต่ผมเห็นมีบางบางเพจเขาบอกว่ามันพูดเยอะอะฮะ
ตลอดเวลาครับ
มัน
มันมีมันมี
ตอนต้น ตอนต้นเข้าใจได้พี่ ตอนต้นเข้าใจได้ว่ามั่นพูด
เอ อ
มันอธิบายพี่
มันมันสามารถมีแอคชั่นเยอะแล้วก็พูดเยอะได้ครับเพราะหนัง
อืม
เออ
มันเกือบ
อืม
จริงใช่ๆๆ
เกือบสามชั่วโมงครับพี่
ๆ
<laughs>
คือมันพูดเยอะจนถึงจังหวะที่เรากำลังจะ เฮ้ย พูดเยอะไปหรือเปล่า แต่เราไม่ทันได้
อืม
เฮ้ย สุดเสียงอะ มันเอาแล้วครับ แล้วมันเอาทียาวเลยอะ
sequence
ยาวเลย
sequence ดีๆที่มันสู้กันเนี่ยแบบแบบฉากที่ไอ้โซเฟีย บวกสองหมา
อะฮะ
บวกจอห์นวิกเนี่ยมันมีบ้างไหมมันมี
อะฮะ
เต็ม
มัน
โอ้มี
ไปหมด
มีฉากไหม
อีกเยอะ มีอีก มีให้เลือกมีให้
เต็มไปหมดเลย เต็มเต็มจนพี่
มีให้ช็อป มีให้ช็อปจน จน จนผมรู้สึกว่า กูว่าแค่นี้ก็พอแล้ว มั้ง ไม่ต้องพอแล้วมั้ง
อืม
เหนื่อยเลยอะ
เยอะ
อืม
เยอะมากนะพี่เยอะภาคนี้แบบ
เออดูจนเหนื่อยเลยอะพี่จริงเหนื่อยเลย
อืม
เหมือนไม่ได้ตัดอะไรออกเลยครับ เหมือนคิดอะไรได้ก็ใส่ ๆ ๆ ๆ มาให้หมดได้เต็มเต็มที่เลย
<chuckles>
ผมเนี่ย
อืม
แล้วก็ Donnie Yen ก็
กลับมานั่งดูแล้วผมเฮีย
น่าสนใจมาก
โซเฟียนี่แม่งเก่งชิบหายเลยนะ
อะฮะ
เออแล้วหมาโซเฟียเนี่ยแม่งก็
โอ้ แต่แต่คิดว่า คิดว่าเจอ เจอเคนไม่น่าไหว <chuckles> ไอ้เคนเก่งมากเลยครับพี่ ไอ้เคนเก่งมากเลยครับ
อืม เก่งและเท่มากพี่
เก่งจน เก่งจน John Wick ยังจะไม่ไหวเลยครับ เพราะว่าเคนเก่งแบบตาบอดนะครับ
เคนนี่คือใครไอ้คือดอนนี่เยินนะ
Donnie Yen ครับ อา
ใช่
เฮีย
ซ
ผมเห็น
ๆ ๆ ๆ
ซาโตอิ มันเป็น Zatoichi ครับ ตาบอด แต่
เห็น
แล้ว
เก่งแบบ
ในตัวอย่างที่แม่งเอาเอาดาบฟันฟันกระสุนน่ะใช่ป่ะมันใช้ดาบฟันกระสุนเพียงเพียง
แล้ว แล้วทางพี่เลยไงทางพี่
ไม่คิดว่าโดนเสื้อครับ
เพียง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 
อันนั้นคิดว่าโดนเสื้อ น่าจะไม่ได้ฟันครับ
อืม
มีคนก็บอกว่ามันโดนเสื้อ เพราะมันใส่สูทกันกระสุนกัน
แล้วมีความแก
แต่จริง ๆ
แก แกมีความมุกฉากตลกอะไรด้วยนะพี่ มีตลกแบบไม่ได้ตลกตึกโป๊ะอะ แต่ว่าเป็นความขำในคาแรกเตอร์แกด้วยนะ ผมว่าพี่โคตรชอบเลยอะไอ้ตาเคนเนี่ย
มันเหนือ ๆนะครับ มันเก่งมากนะครับมันก็เลยเหนือ
อื
ๆ
มๆ
จริงๆจอห์นวิกเป็นหนังที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันนะผมว่า
หน่อย
ใช่ ๆ พี่
ตั้งแต่ภาคแรกเลยนะทุกคนมาถามว่าเหี้ยนี่มึงตามแบบยิงคนตายได้เยอะเพราะหมาตัวเดียวกับโดนขโมยรถอ่ะสัตว์
อืม <chuckles> อืม
จอห์นวิกก็เออเออเหี้ยฆ่าหมากูโดยเพราะไอ้ตอนที่มันลงไปข้างล่างอ่ะแล้วแบบมันเที่ยวไปหักคอทุกคนน่ะนะฮะในในไอไอสระว่ายน้ำอ่ะข้างล่างตึกอ่ะไอ้เหี้ยที่มันแบบ <laughs> มึงฆ่าหมากูอะมึงฆ่าหมากู
ไอ้ อ๋อ ไอ้ ไอ้ บ บ่ออาบน้ำนั่นใช่ไหมครับไอ้ห้องห้องอาบน้ำนั่น
บาปน้ำใจ เออไอ้ห่ามันตลกอ่ะมันตลกแบบไม่ตั้งใจอ่ะอืม
Donnie Yen ชอบ ไอ้หนุ่มหมัดเมา
แต่แม่งขำ
เก่งครับ โอ๊ย มันเป็นกังฟูมากเลยครับ Donnie Yen เนี่ย เจ๋ง
อืม
เข้าท่า อ่า เก่งจนโกง ไม่โกงครับ ต่อให้แล้วตาบอดแล้ว
อืม
โกง อะไร
มีติดอุปกรณ์ด้วยนะ
ตาบอด
มีติดอุปกรณ์ด้วยเออ
คือมึงไม่ต้องบอดก็ได้
เล่นไป
ไม่มี ไม่ ไม่ได้มีผล ไม่รู้สึกว่าบอดเลย
<chuckles>
มันจะมีภาคห้าไหมฮะ
ไม่รู้สึกว่าบอด เราต้องไปดูเองครับ
หรือไม่ละ
ต้องไปดูเอง
อืม
อ่าต้องไปดูเอง
ต่อไปดูแล้วจะได้คำตอบพี่